เองต้องดูเอง เอามานี่นะ ลูกหลานมาหลายคนลองเสี่ยงดู ว่าใครที่ได้โชคอะไรบ้าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โยมทวดมาแล้วโยมทวดมาแล้วโยมทวดมาแล้ว ถ่ายพระถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
เขาเปลี่ยนเป็นสีผู้ชายว่างั้นสีผู้หญิงเขาไม่เอา
ถ่ายวิดีโอแล้วสาธุสาธุสาธุตำรวจปิว
ไหนคนไหน โอ้ยจะไงหรอก สีผู้หญิงก็เอาเถอะ
ได้ ถ่ายภาพแล้วไปลอยเลยคันนี้ไปลอยเลย
เอา สีผู้ชายได้เลยที่นี่ สีอย่างงามเลยเด้อสีงามแท้ๆ เสือก็ยังหลายหลายนี่นะมีแต่สีงามๆมาช่วยกันตักมาช่วยกันเอาไปหมดซะ ช่วยกันเอาไปหมด จะได้ละพูดจะได้ละขาย <laughs> มาช่วยกันมาช่วยกัน เอาตะกร้าไปใส่เอาตะกร้าไปใส่ ก็อื่นไม่มีดอกมีแต่วัดหนองหัวฟานนี่แหละขาย20 บาท เสื้อตัวหนึ่งก็20 บาท